ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับ อยู่กับเราช่องพลายเทินครับผม
ใช่บุญชูค่ะ น้องบุญชู
ตอนนี้ก็
งากระเด็นอีกแล้วค่ะ
อยู่กับควานไว้แล้วก็สีดองกันนะครับ เดี๋ยวจะไปถามควาน
ขอให้พ่อ
ไว้หน่อยครับ
หายไวๆนะ
ว่าไงครับผม
อาบน้ำช้างจะไปไหนครับควานไว้ครับ
ก็จะไปโรงพยาบาลครับ
เป็นยังไงถึงได้ไปโรงพยาบาลครับผม
เพราะว่าหมอบอกว่าให้ไปอยู่นู่นครับ เพราะว่าเขาจะรักษาแผลนะครับ
อ๋อ
แผลแบบแผลกว้างมาก
แผลกว้าง
ดูครับเป็นแผลแบบ
แผลอยู่ข้างในบอก
ครับข้างในครับข้างในนี่ด้วยครับผมเราจะได้ครับขอบคุณนะครับผมอ๋อ
ให้ดู ซูมให้ซีดู
เดิน
โอ้อยู่ใต้งานบ่
ครับผมเอา เล่นเอานี่
อ๋อ
ระวังนะครับ
จะระเวงหน่อยครับเพราะว่า
ระแวงนะครับได้
โดน
แม่เด้อลูกแม่เด้
กินตัวผู้จำ
แต่กินพยายทองเงินแล้วก็
อลูก
ครับได้กิน
ตรงมันนี่ออกไหม
ระแวงนะครับระแวง
ตรงมันนี่ออกไหม
กำลังตันแล้ว
บวมมากเลยค่ะ
ไม่ออกแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อ โอจะระเวงนะครับเพราะว่ากินพยายทองเงินนะครับ
ครับผม
ช้างผู้ด้วยกันนะครับผม
เราพูดด้วยกันหรือว่าได้กินนะครับ
แล้วก็ระเวงช้างที่เคยทำเนาะ
ครับทีนี้ผมยอมรับเลยว่า
ใหญ่ๆตั้งคืน
ช้างเริ่มระแวงครับปกติเขาไม่จะไม่สู้ช้างงานะครับเขาจะไม่ทำเดี๋ยวนี้เรามันระแวงเลยเข้า
อ๋อ ครับ
ขอชื่อเล่น
ใกล้เขาไม่ได้
เพราะว่าเขาเคยถูกช้างทำเขาระเวงฟันไว้ผมว่านะ
ได้ไหมคะ
ไปอย่าไปครับผม
ชื่อเล่นอะไรคะพ่อหอย
อะไรนะครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นบอก
น้องช้างเป็นอะไรคะเพิ่งเข้ามาดูค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ช้างโดนทำร้าย
เราก็
ช้างโดนทำร้ายนะคะ
จะไลฟ์สดได้ก็ดูให้ด้วยนะครับผมช่องพลายทางเงินนะครับ เพราะไลฟ์สดไม่ได้นะครับเครื่องเล็กครับร้อนครับ
ช้างผูกไว้พ่อจะโดนเงินผูกไว้ค่ะจะมีช้างอีกเชือกหนึ่งหลุดค่ะขาด
ตอนนี้ก็ควานก็กำลังจะอาบน้ำครับเพื่อจะ
มาทำร้ายพ่อจะโดน
เดินทางไปหาหมอนะครับที่โรงพยาบาลครับของโครงการ
บาดแผลที่งวงค่ะ
คดอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับผม
บวมอยู่ค่ะ วันนี้จะพา
ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำแต่งเนื้อแต่งตัวเสริมหล่อนะครับ
พ่อจะโดนเงินไปหาหมอนะคะไปดูหมอค่ะ
ควานหล่อหรือยังพวกควานทางบนอ่ะ
รอแล้วครับผม
โอ้ควานทางบนหล่อแล้วผมเดย์ครับ
แดงครับผมมาจาก
ได้พ่อใช่ค่ะ
ปรังปรังปรัง
ปรังปรัง
โตไปขอให้เหมือนพ่อนะคะบุญชู
โอ้ใหญ่
ยาวเขาดีมากค่ะ
คุณปูนี่จะใหญ่กว่าพ่ออีกผมว่ารูปร่างเขาใหญ่เลย
อันนี้ก็เป็นพ่อของบุญชูนะครับผมนี่
วิ่งเก่งเนาะค่ะ เป็นพ่อของน้องบุญชูนะคะ
ตอนนี้ วันนี้ ในบ้านก็มาครับมากับควานนะครับผมนี่
เขาจีบสองจีบผม
สวัสดีค่ะ
นะครับผมนี่ครับ
ฝากช่องควายบุญชูด้วยนะคะ
ครับผมฝากเลยครับ
ฝากเลย
อ้อมอกอ้อมใจรักน้อยๆแต่ให้นานๆรักสายัน
ครับผม ครับ ก็วันนี้ก็ แม่ควานพลายบุญชูมาเยี่ยมบ่
มาเยี่ยมดูอาการ
มาเยี่ยม พลายสีดอเงินนะครับผมเมื่อวานไม่ว่างนะครับ ว
พ่อสีดัอเงินนี่มีชื่อเล่นไหมคะ
นนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวกันนะครับผม
ที่เราเงินชื่อเล่นชื่อเงินครับ
ชื่อเงินค่ะ
ครับผม
ควานชื่อไหวครับ
ดอเงินชื่อเล่นชื่อเงินนะคะ
ใช่ไหม ถือไว้
ครับผมชื่อจริงชื่อเล่นเหมือนกัน
ควานชื่อไหวบ่
ครับควานชื่อไหวนะครับ
ชื่อเล่นกันเหมือนกันบ่
ครับ ชื่อเล่นกับชื่อจริงไม่เหมือนนะ
อ๋อชื่อจริงชื่ออะไรสดใสสีลำเนา
ครับสดใสเจนอติดต่อมาเลยครับศูนย์
ครับผม <laughs>
ที่ช่อง พายทองเพชรนะครับเราพร้อม
ครับผม
ที่จะชี้แจง สอบถาม มาได้นะครับ
รับแห่งานนะครับผมโดยพาลันตานะ
อ๋อ
รับแห่งงานทั่วราชอาณาจักร
แม่ทับทิมจะย้ายที่อยู่ใหม่ไหมคะ
เอา เชือกไหนเหครับเอาเชือกไหนเห
ไม่ครับจะไว้นี่เลยครับ
โหลันตาเคยเหไหม
แม่ทับทิมจะอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ฮาต้า เคยเหไหม
เอาพ่
ลันตาบ่
ครับ
อเงินไปรักษาก่อนนะคะ
อ๋อเคยเหอยู่นะครับผม
จนว่าโรงจะเสร็จค่ะ
อย่างครับรอช่างครับเราก็
ตอนนี้ก็กำลังอาบน้ำนะครับผม
งบก็จะ
ตรงงวงค่ะตรงงวง
ตอนนี้ก็อาบน้ำแล้วครับเสร็จแล้วเสื่อมรอเสร็จแล้วครับผมโอ้อ้วนท้วนหนาตึ๊บเลยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่โรงพยาบาลนะครับผม แล้วก็จะ เดินไปตามหลังครับขี่แมงไซไปตามหลังนะครับผม
ร้องด้วยครับโอ้โหมีเสียงร้อง ครับเดี๋ยวรอไปเอาก่อน
ขึ้นไปดูกันไหม
เดี๋ยวครับรอผมสักนิดรับสู้ก่อนนะครับ
ก็ยังไม่ได้ไปครับยืนรอก่อนครับรอควานไว้ก่อน ควานน้องตาก็เป็นควานสำรองนะครับผม เป็นลูกชายครับผม ก็กำลัง หัดอยู่นะครับก็ยังไม่ใช่ควานตัวจริงครับต้องรอควานเอาไว้ก่อนนะครับ ให้กินหญ้ารอก่อนนะครับ แต่น้องต้าก็เริ่ม ขี่เป็นแล้วครับ รู้ขารู้อะไรกันแล้วครับ แต่ก็ ควานไว้ก็ยังไม่ มั่นใจครับต้องให้ ควานไว้ไปด้วยนะครับผม โอ้ ผมมีอาหารไปด้วยครับมีอาหาร กินที่โรงพยาบาลนะครับ กินโรงพยาบาล มีอาหารไปให้กินที่โรงพยาบาลด้วยครับ นะครับตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปนะครับผมนี่ ผ่านไว้ก็เป็น ผู้คุมครับเดินตามหลังไปครับนี่ เราก็อยู่ข้างหลังควานไว้นะครับผมนี่ ก็จะขี่รถพ่วงครับเดินไปเป็นขี่ไปเป็นเพื่อนนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับไปเป็นกำลังใจให้นะครับ เดินก็ปกติเนาะควานไว้เนาะ
ก็ปกติครับ
เดินก็ปกติ ดีนะครับผมไม่เจ็บขาไม่เจ็บอะไรนะครับ
มีแต่ข้างง่วงครับที่
โอ้เจ็บแต่ใต้งวงใช่ไหม
ไปปลายปากครับ
ใต้ปากที่สู้กันวันนั้นใช่ไหม ก็ขาและขาไม่เป็นไรครับ เจ็บที่มือครับที่งวงอย่างเดียวครับผม ตอนนี้ก็กำลังถึงโรงเรียนพระครูกรรมนะครับนี่ครับ เป็นโรงเรียนพระครูกรรมครับที่ชาวช้างเคารพนับถือกันนะครับผมนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควานช้างเรา สักการะแล้วก็เคารพนับถือกันนะครับผม วันนี้นะครับผ่านมาก็ เห็นควันเอาไว้พอดีครับก็เลย มาให้กำลังใจแล้วก็มาเป็นเพื่อนด้วยนะครับ มาเจอโดยบังเอิญนะครับวันนี้
มากครับ ขอบคุณมากนะครับพ่อเลยนะครับ
มาเจอโดยบังเอิญนะครับ วันนี้ครับผมนี่
ดีมากนะครับที่ เป็นช่องที่ช่วยนะครับ ช่วยประชาสัมพันธ์
ครับผม
ช่วยดูแลตลอด
ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมชาวช้างเราไม่ทิ้งกันนะครับ ผม มาเป็นกำลังใจให้ทุกครั้งนะครับ ผม ไม่ว่าช้างใครก็ช่างครับ ผมมาเป็นกำลังใจเสมอนะครับ ผม ชาวช้างเราไม่ทิ้งกันครับ ผม
ตอนนี้ผมก็เหนื่อยแล้วครับ
โอ้ขึ้นรถบ่
พอดีเดินไกลนะครับผมก็ต้อง
มาขึ้นรถกันเลยครับ
ขี่รถไปก่อนนะครับ
ไวก็รู้จะเหนื่อยนะ
ครับโอ้โหตั้ง1 กิโลครับผม
ครับ
ผมทำงานมาทั้งวันแล้วครับ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงพยาบาลต่อนะครับผม
ครับผมครับผม
ตอนนี้เราก็มารออยู่ที่โรงพยาบาลก่อนนะครับ ผม
ครับ
ให้น้องต้าขี่มาคนเดียวเลยนะครับ ผม
มาคนเดียว
ไม่คันไว้
ครับ
ก็จะมารอชั่งน้ำหนักวะ
รอชั่งน้ำหนักครับเดี๋ยวก็จะไปติดต่อคุณหมอมาชั่งน้ำหนักก่อน
ครับผมก็ชั่งมาก่อนว่าสีดอเงินน้ำหนักกี่ตันเนาะ
เผื่อว่า ติดตันแล้วก็จะให้คุณหมอเขาว่าจะ
ให้ยาถูก
ให้ยาถูกนะครับต้องชั่งน้ำหนักก่อน
ครับผม ครับก็
ส่งคนไข้เราไปโรงพยาบาลครับ
ครับผมตอนนี้ก็รอน้องต้าขี่มาก่อนนะครับ ผม
ครับผม
ครับตอนแรกก็ควานหวยก็ มานั่งรออยู่ที่ช่างครับของโครงการนะครับ ผม พอดีนะครับแม่บ้านโทรมานะครับ บอกว่าช้างไม่ค่อยจะเชื่อฟังน้องต้าครับ ก็เลยโทรให้ ควานหวยกลับไปคืนนะครับ ก็เลย ควานหวยก็ได้ไปเดินเป็นเพื่อนมากับน้องต้าอีกนะครับ ผม ตอนนี้ก็แม่บ้านก็ ไปตามคุณหมอมาครับ ตามคุณหมอมาหัวหน้าป้าครับ มาชั่งช้างครับ มาชั่งน้ำหนักของ สีดอเงินนะครับ ผม ครับตอนนี้ก็
เอาทั้งคนทั้งโซ่ผมว่า4 ตัน 200
พลายเงินก็เดินมาถึงแต่ช่างแล้วนะครับผม
เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยว
นี่ประหนึ่งครับ เอาควันหวยว่ากี่ตันครับ เอา
ผมว่า4 ตัน 200 กิโล
4 ตัน 200
ครับผม
โอ้ย
ชื่อ
สีดอสีดอง
ครับผมสีดอเงินครับ
ควันหวยว่า4 ตันดีกว่า
4 ตัน 200 กิโล
4 ตัน 2ครับควันหวยนะครับ ผม เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันครับว่ากี่ตันครับ ผม หัวหน้าชัยว่ากี่ตันนะหัวหน้าชัยครับ หัวหน้าชัยว่ากี่ประมาณกี่ตันเอา
3
ฮะ
35
35เจ้าของเขาว่า4 ตัน4 ตันไทยตัวไอ้
4 ตัน 200
เจ้าของว่า4 ตัน 200เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับว่า
ลุ้นทั้งโซ่ทั้งช้างนะครับเอาทั้งโซ่ทั้งช้าง
อ๋ อทั้งสู้ทั้งช้าง
เอาทั้งโซ่ทั้งคน เอาทุกอย่างนะครับคุณว่าเท่าไหร่
ดีครับ
หัวหน้าชัยบอกว่า3 ตัน 5บ่
3 ตัน 5 รอลุ้น
ตาเขาร่มก่อนไหม
เอาอยู่นั่นก่อนแป๊บเดียว
รอลุ้นกันนะครับผม
อยู่นั่นสัก2 ชั่วโมงก่อน
2 ชั่วโมงก่อนลดหุ่นก่อน
ตอนนี้ก็เปิดเครื่องช่างอยู่นะครับ
เครื่องช่างอยู่ครับผมโอ้ยผมนึกว่าลุงพอ
ลุงคน
เสียงด้วย
โอ้คืออาวุธครบมือแท้
4 ตันครึ่ง
ให้พี่ลำไยไปดูเลขที่สัญญาแป๊บนึง
ครับ
มันจะได้เก็บ
เก็บข้อมูลไปด้วยขนาดยัง
รอก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ
รอก่อนครับผม
ไหนมันเจ็บตรงไหนบ้างนี่
ใช่ เก็บที่ม่วง
เอา3 ตัน 6เอา
โอเค3 ตัน 6ผมว่า 4 ตัน4
อ๋อ
ตัน 2
หัวหน้าปากว่า3 ตัน 6 ครับหัวหน้าปากว่า3
3 ตัน 6ครับ
ตัน 6ครับเดี๋ยว FC เขาลุ้นด้วยกันนะครับ
โอ้ยดูหันหลังหน่อยไม่ได้เหรอให้มันหันหลังได้ไหม
ได้
หันหลังหน่อยหันตาหันหลัง
ได้หันดูหนึ่ง
หันหลังหันหลังหน่อย หันหลังหน่อย
30
ว่าขันหลังหนาหรือบาง
เออ
หนาตึบนะครับขันหลังนี่
เหมือนบุญชูมากเลยอ่ะ
เต็มเลยครับเต็มเลยครับหนาตึบเลยนะครับ
เอาผมว่า4 ตัน4 ตัน
เอาลุ้นนะครับลุ้นด้วยกันนะครับ
4 ตันนะครับ เขารอลุ้นนะครับผม
คุณดูทางหลังสร้างมันห้องแล้ว
ลุ้นกันนะครับ FC นะครับ
ครับผมรอลุ้นนะครับว่าเลขจะออก
ก็ใส่แมสใส่อย่างแนวโว้ย
ครับผม รักตัวเองครับ
โอเค
โอเคขึ้นเลยต้า
ขึ้นเลยครับผม
พี่ไหว ไอ้ต้ามันลงได้ไหมอ่ะ
ลงไม่ได้
ลงไม่ได้ใช่ไหม
ไอ้ต้าแค่น้ำหนักแค่50เอง
เดี๋ยวหัก
หนักเท่าไหร่
50
หักเลยหักไว้เลย
เอาครับเลยโซ่ประมาณ20ถึงไหม
โอ้โซ่ประมาณ100
โอ้โซ่อะไรดักตีลอย
โอ้โซ่ใหญ่
เมนวอเพราะว่าประมาณ50และโซ่ตัวไว้
ตามันน้ำหนัก ตามันน้ำหนักเท่าไหร่
มาดูครับน้ำหนักด้วยกันนะครับ FC ครับ
เจ้าหลอกมันมากขึ้นมากนั่นน่ะมันไม่เคย
จูงมันมาจูงมันมามันไม่เคยขึ้น
ฮะ
จูงมันมาแล้วค่อยโดดลง
เป็นสีชมพูมันคืออะไร
ขึ้นมาเลย สำรวจนะครับสำรวจดูนะครับ
ให้มันแตะดูก่อน
เพราะว่ามันเคยขึ้นตาชั่งกี่ปีแล้วตัว
ประมาณ10 ปีแล้วครับ
โอ้10 ปีแล้วครับยังได้ขึ้นตาชั่งนะครับผม
มันไม่เลื่อนหาลูกมันร้อนเฉย
มันฮ้อนกิน
ไปอีกไปอีกแล้วไปอีกไปอีกครับไปอีกแล้วเสนอเงิน
เอา
ไปอีกไปอีก ให้กินกล้วยฮะแหละกินกล้วยฮะแหละแต่ว่าจะลงเลยตัว
ไว้ลง
ผมลงแล้วครับ
เอา เท่าไรครับ โอ้3,600
โอ้โห เลขที่ออก
เดี๋ยว
3,000
3
นี่นะครับน้ำหนัก
ลบโซ่ลบไอ้บักเครื่องหลังออกน้ำ
ของสีดอเงินนะครับ
เดี๋ยวรอให้มันนิ่งแป๊บนึง
3 ตัน
359
ฮะ
เดี๋ยว
เอา
ยังไม่นิ่งครับยังไม่นิ่งครับ
โอ้แสดงว่า น้ำหนักน้อยกว่าเป๊ปซี่นะพายเป๊ปซี่น้ำหนักมาก
โอ้ยเป๊ปซี่มัน
อะไรหัวหน้าปักนิ่งยัง
เดี๋ยวยังไม่นิ่ง
เป๊ปซี่สี่ตัน
ยังไม่นิ่งครับยังไม่นิ่งครับผม
คุณเรกระโดด
36 3635
36 35
เดี๋ยวนะ
ลบออก50
ลบบอก50
36
359
33585
โอ้น้ำหนัก35 85
ไง 3 ตัน 5
3 ตัน 5 85
ครับผม3 ตัน 5 85นะครับผม
แล้วโซ่ล่ะ
โอเคแล้วครับหักหมดแล้วนะครับ
ถ้าลบโซ่ออกอีกก็ลดลงอีก
ครับ เดี๋ยวก็จะพาไปที่โรงพยาบาลต่อเลยนะครับ งานมาขนาดเลยตางานมาขนาดเลย
ครับกินได้ไหม
มันก็กินได้นอนปกตินะ
กินได้นอนที่
ตอนนี้นะครับสีดอเงินก็มาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม เพื่อมาให้คุณหมอดูแลนะครับล้างแผลให้นะครับผม ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ ขอให้สีดอเงินหายเร็วๆนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับผม ตอนนี้ก็ใช้หมอเป็นคนดูแลนะครับถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับคุณหมอก็ได้ล้างแผลให้กับ สีดอเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็มัดไว้ที่ต้นมะขามใกล้โรงพยาบาลนะครับผม
ต้นมะขามนะครับเพราะว่าการเดินทางก็สะดวกนะครับไม่ต้องไปกลับ
ครับผม ครับแล้วล้างแผลแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณหมอสบายใจแล้วยัง
สบายใจนะครับเพราะว่าเราก็
อ๋อ
อยู่ในความใกล้ชิดของคุณหมอนะครับสบายใจแล้ว
ครับผม
กลับมาถึงหมอแล้วยังไงก็นอนหลับแล้วครับ
ครับผม
แล้วก็อย่างคู่กรณีเขาก็สบายใจด้วย
ครับผม
มาใกล้มือคุณหมอ หมอก็วินิจฉัยฉีดยาแก้อักเสบ ลดอาการบวม หมอก็ฉีดยาให้เรียบร้อยนะครับผม
ครับผม ครับ
เราก็เลยนำสีดอเงิน มาผูกไว้ตรงนี้มาล้ามไว้ตรงนี้นะครับ
ครับ เพื่อจะล้างแผลต่อไปทุกวันใช่ไหม
เพื่อจะล้างแผลทุกวันนะครับ
ครับผมก็มัดไว้ตรงนี้เลยเนาะ
ครับผม
ครับก็โอเคกันแล้วเนาะ
ครับผม
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผมได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
ครับผม
ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่องพลายทองเพชรและก็ช่องพลายทองเงินนะครับผม
พาย ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับผม
ครับ